พลิกเกมธุรกิจด้วยศิลปะแห่งสงครามธุรกิจ เคยรู้สึกไหมว่าการทำธุรกิจเหมือนอยู่ใน "สนามรบ" ที่เต็มไปด้วยคู่แข่ง การชิงไหวชิงพริบและความกดดันตลอดเวลา ถ้าใช่ คุณมาถูกทางแล้ว แนวคิด The Art of Business Wars ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตำราพิชัยสงครามของซุนวู และโด่งดังจากพอดแคสต์ระดับโลกอย่าง Business Wars by Wondery ไม่ได้สอนให้เราทำลายล้างคู่แข่ง แต่สอนให้เรารบอย่างชาญฉลาดเพื่อคว้าชัยชนะ นี่คือ 3 กลยุทธ์สำคัญที่คุณนำไปใช้ได้ทันที 1. เลือกสนามรบที่คุณชนะได้ Don't fight a war you can't win ยักษ์ใหญ่สู้กันด้วยเงินทุนมหาศาล แต่ธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง ชนะได้ด้วยความฉลาด กลยุทธ์ตีขนาบข้าง Flanking อย่าสู้กับเจ้าตลาดในเกมของเขา แต่จงสร้างเกมใหม่ขึ้นมา แทนที่จะเปิดร้านกาแฟแข่งกับ Starbucks โดยตรง ลองเปิดร้านที่เน้นเมล็ดกาแฟ specialty สำหรับทำที่บ้าน หรือเจาะตลาดกาแฟเพื่อสุขภาพที่คู่แข่งยังมองข้าม นี่คือการสร้างสนามรบของคุณเอง กลยุทธ์กองโจร Guerrilla ใช้ความคล่องตัวให้เป็นประโยชน์ โจมตีตลาดเล็ก ๆ ที่คุณเชี่ยวชาญที่สุด สร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นในพื้นที่ของคุณ ทำการตลาดแบบฉับไวในโซเชียลมีเดียที่คู่แข่งรายใหญ่ทำตามได้ไม่เร็วเท่า 2. สร้างอาวุธลับที่คู่แข่งไม่มี Master your secret weapon ในสงครามธุรกิจ นวัตกรรมคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ที่สามารถพลิกเกมได้ในชั่วข้ามคืน กรณีศึกษาอมตะ Netflix กับ Blockbuster Blockbuster คือเจ้าแห่งร้านเช่าหนัง แต่ Netflix ไม่ได้สู้ด้วยการเปิดร้านแข่ง อาวุธลับของพวกเขาคือโมเดลธุรกิจใหม่ ที่เปลี่ยนจากการเช่าเป็นเรื่องๆมาเป็นระบบสมาชิกรายเดือน และปิดเกมด้วยนวัตกรรมการสตรีมมิ่งออนไลน์ ที่ทำให้ร้านเช่าหนังกลายเป็นอดีต คำถามสำคัญ อะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ดีกว่า เร็วกว่า หรือแตกต่างจากคนอื่น นั่นแหละคืออาวุธลับของคุณ 3. คุมเรื่องเล่าให้คนเชื่อ Control the narrative สงครามที่สำคัญที่สุดเกิดขึ้นในความคิดของลูกค้า การตลาดไม่ใช่แค่การขายของ แต่คือการทำให้คนเชื่อในเรื่องราวของคุณ กรณีศึกษาอมตะ Coke vs Pepsi สงครามน้ำดำไม่ใช่แค่เรื่องรสชาติ แต่คือการต่อสู้ทางภาพลักษณ์ โค้กคือความสุขแบบคลาสสิก ส่วนเป๊ปซี่คือทางเลือกของคนรุ่นใหม่ พวกเขาขายเรื่องราวและตัวตนผ่านกระป๋องน้ำอัดลม คำถามสำคัญ เมื่อลูกค้านึกถึงแบรนด์ของคุณ พวกเขานึกถึงอะไร จงค้นเรื่องราวนั้นให้ดี บทสรุปชัยชนะในสงครามธุรกิจไม่ได้มาจากขนาดหรือเงินทุนเสมอไป แต่อยู่ที่การวางกลยุทธ์ที่เฉียบคม คุณไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุด แค่ต้องเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในสนามรบ